การขยับตัวของกองทัพกัมพูชาผิดปกติ สั่งลับเติมกำลังด่วน อีกทั้งยังให้ BHQ รถถัง ประจำการที่ฐานบริเวณชายแดนไทย ส่อแววใกล้ปะทะ เชื่อว่าหลายๆ คนที่ได้ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวของกองทัพกัมพูชา น่าจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า กลิ่นชักจะเริ่มแปลกๆ ในช่วงปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา มีการเคลื่อนไหวเติมกำลังเข้าพื้นที่ฐานตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาไม่ขาดสาย แถมยังมีการเอารถถัง T-55 ออกมาวอร์มเครื่องเพื่อเตรียมใช้งาน โดยแต่ละหน่วยของเขมรที่ถูกส่งมาประชิดชายแดนไทยนั้น บอกเลยว่าเป็นหน่วยที่ดีที่สุดของกัมพูชา ไม่ว่าจะเป็นหน่วยรบพิเศษ 911 ที่ถูกฝึกมาอย่างดีโดยประเทศไทย และยังมี BHQ หน่วยอารักขาฮุนเซน สัญญาณแบบนี้เรียกได้ว่าไม่ธรรมดา ล่าสุด เมื่อเช้าของวันที่ 3 กันยายน 2568 ทางด้านเพจ Army Military Force ก็ได้มีการปล่อยคลิปกองทัพกัมพูชา สั่งเติมกำลังด่วนอีกหลายคันรถเพื่อเข้าพื้นที่ชายแดน ในขณะเดียวกัน บริเวณชายแดนในพื้นที่ช่องบก แนวรอบปราสาทตาเมือนธม รวมถึงปราสาทตาควาย ก็ได้มีการขุดคูเล็ต สร้างบังเกอร์ใหม่ และมีหลายจุดที่เสร็จแล้ว มีการวางปืนคอ ปืนกลเล็กหนักและเบา และล่าสุดด้านทหาร BHQ ก็ได้มีการถ่ายคลิป โชว์ให้เห็นบริเวณฐานรอบๆ เพื่อเป็นการท้าทายกองทัพไทย พร้อมยังพูดในคลิปประมาณว่า ถ้าแน่จริงก็เข้ามาเลย อย่าโม้ F16 อยู่ไหนอยากเจอ และที่น่าสนใจคือ เมื่อวันที่ 2 กันยายน 2568 ที่ผ่านมา ทางฝั่งทหารเขมรได้มีการปล่อยภาพทหารพรานเขมรที่แนวหน้าและ BHQ โดยมีรถถังอยู่ข้างหลัง แต่ที่น่าสนใจคือ บริเวณดังกล่าวจากบรรยากาศ น่าจะเป็นฐานที่ติดบริเวณชายแดนไทย เชื่อว่าการที่เขมรเติมกำลังแบบนี้ คงไม่ได้มีไว้เพื่อป้องกันดินแดนแน่นอน แต่พฤติกรรมต่างชัดเจนว่าเตรียมพร้อมบุกไทยอีกรอบแน่ ๆ แต่จะเมื่อไหร่ เท่านั้นเอง ทั้งหมดนี้คือข้อมูลและภาพรวมของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เราจะยังคงติดตามความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิด และจะนำมารายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบต่อไป ขอบคุณที่ฟังกันจนจบ ขอให้มีแต่ความสุข ความปลอดภัย
ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดข่าวสารที่กำลังร้อนแรง แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมครับ